เกิดปีอะไรชวดฉลูขาลเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแมววอกระกาจอกุลไอ้หนูก็ไอ้ชวดก็ปีหนู
ตั้งใจกันหน่อย
ขานก็ลิงไอ้เสือ
เพราะเคาะระฆังตีทุกวันนะจ๊ะคุณโยม
ขานก็เสือ บางทีมันหมุนเวียนหมด
หรือจะไปขายเครื่องอบ
มาเข้าไป
สมุนไพรเพื่อสุขภาพ
นะครับ
นะใครสนใจสงสัยแวะถาม
บูชาได้นะครับบูชาได้
คุณเจ้าแม่ชีศรัทธา
ค้าขายนี่มันกลัวคุณโยม
ถามกันได้จ้ะ
นี่เล่าให้ฟังแล้วนะคุณโยมนะ ไม่ใช่ว่า พญาเต่านี่เดินทางไปหลายประเทศนะคุณโยมนะเขามาบูชาคนนี้ก็ไป วันนั้นจะมาไปประเทศอินเดียไปเห็นนะคุณ เดี๋ยว มาลงงูจะไม่เจองูนะเนี่ยงู ใหญ่งูลงงูใหญ่มาเสกให้งูเล็ก ตอนแรกเขาจะเอางูเป็นๆมาไม่ได้ งู เถาะนี่อะไรนะกระต่าย นะขานเสือมาไม่ได้มันเสือ มีอยู่ที่ ไปค้าขายในประเทศอินเดีย เอาจริงๆคุณโยม นะเราก็ถามว่าโยมนี่บูชามาจากไหนบูชาจากวัดเจริญสุขารามหลวงพ่อสาย ใช่ไหม บูชาเพราะว่าเขาค้าขายอยู่ประเทศอินเดีย นะครับ ท่านพุทธทำพิธีพุทธาภิเษกเดี่ยว แล้วก็ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อนะท่านทำพิธีพุทธาภิเษกอยู่ตลอด นะครับเพราะว่าของดีของมีคุณภาพก็ต้องทำพิธี
เดินไปด้านหน้าเลยครับเดินไปด้านหน้าเลยจ้ะ ไปไหว้หลวงพ่อหน้าจ้ะ
นะคุณโยมนะอย่างว่าพญาเต่าสาริกานี่ก็ทำพิธี นะนี่นะญาติโยมท่านทั้งหลายร่วมช่วยกันนะโยมนะช่วยกันนิดจิตจะแจ่มใสช่วยวัดเจริญสุขารามแล้วสบายใจมีความสุข เหมือนกับชื่อวัดเลยคุณโยมวัดเจริญมาแล้วเจริญรุ่งเรืองมีความสุขไม่มี นะโยมช่วยกันนะโยมเอาหนังสือแจกโยมไปโยมหยิบไปเลยหนังสืออัศจรรย์หยิบไปไปอ่านไปดู นะอ่านรายละเอียด อ่านรายละเอียดนะโยมนะ เอาหนังสือไปเอาไปคนละเล่มคนละเล่ม แล้วญาติโยมที่มาจากรายละเอียดนะโยมนะ เอาหนังสือไปเอาไปคนละเล่มคนละเล่ม แล้วญาติโยมที่มาจากบุรีรัมย์หล่อเทียนหรือยัง ยังไม่ได้หล่อเทียนมาเลยนะโยมนะ มาหล่อเทียนพรรษากันซะก่อน ก่อนจะไปใกล้จะกลับแวะเข้ามาหล่อเทียนกันมา เข้ามา หล่อเทียนพรรษาเพราะว่าอีก ระยะแค่เดือนกว่าๆนะครับก็จะ ถึงวันเข้าพรรษา ปีเกิดเนี่ยปีชวดก็หนู
มานานแล้ว
ฉลูนี่ก็
มียายมีเสียจำไม่ได้จำใครได้
ฉลูนี่วัวขานนี่เสือแล้วเกิดปีไหนปีขานก็ใส่ ไปค้าขายจากประเทศอินเดีย เอาจริงๆคุณโยม นะเราก็ถามว่าโยมนี่บูชามาจากไหนบูชาจากวัดเจริญสุขารามหลวงพ่อสาย ใช่ไหม บูชาเพราะว่าเขาค้าขายอยู่ประเทศอินเดีย นะค้าขายอยู่คุณโยมแล้วนะครับ ท่านพุทธทำพิธีพุทธาภิเษกเดี่ยว แล้วก็ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อนะท่านทำพิธีเหมือนกับเติมน้ำมันมันเหมือนกัน จุดทำนองเดียวกัน นะครับ ระหว่างทางของเรา รับรองว่าเราไม่อดนะคุณโยมนะ จะมีเหลือใช้ตลอดนะครับ ดีตลอดนะครับเราไม่อดไปไหนเราก็ไม่อดทำอะไรมันก็เจริญรุ่งเรือง ไม่ว่าจะเป็นการค้าการขายก็ดีทำสวนทำไร่ทำนาก็ประสบความสำเร็จนะครับ นี่แหละญาติโยมท่านทั้งหลายก็เรียกว่าเป็นแสงเทียนเป็นแสงสว่างแสงแห่งสว่างแสงแห่งธรรม นะครับทำอะไรมันก็ประสบความสำเร็จไม่มืดไม่มัวไม่หมองนะครับเชิญทุกท่านเลยครับเชิญทุกท่าน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแม่ย่าแม่ใจที่เดินทางกันมายังไม่กลับก็ดีแวะเข้ามาแวะเข้ามา ทุกท่านทุกคน นะครับ เชิญญาติโยมทุกท่านที่เดินทางกันมานะครับ แลกเปลี่ยนดอกไม้ตามเขาเรียกว่าปัจจัยใส่ตู้จดไว้ก่อน นะครับจดปัจจัยไว้ก่อนปัจจัยของเรามีค่านะโยมนะ เราก็ตั้งจิตอธิษฐานเอาเองโยม ร่วมกันทำบุญเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาจะมากเพียงใดก็ตาม นะครับเพราะว่ามีคุณค่าคุณโยมนะ เราก็ภูมิใจ เราร่วมด้วยช่วยกับทางวัดเจริญสุขารามบางไผ่เตี้ยของเรา นะครับ นี่นะญาติโยมทุกท่านที่เดินทางกันมาแล้วนะโยมจดปัจจัยใส่ตู้เสียก่อน ขอร่วมทำบุญสัก20 บาทจะ5 บาทจะ10 บาทก็